โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมจะมานะครับ แบบว่าเรียกว่าเออเรียกว่าแบบว่าเออรีวิวสามพลังอัปเดตใหม่ ที่เพิ่มเข้ามานะในอัปเดต Speed Piece Rework ครั้งนี้นะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะอ่าอย่างแรกเลยก็คือมาดารันเองนะเออก็จะรีวิวนะผมนะ ก็คือทุกคนเห็นไหมว่าหน้าเมนูอ่ะมันแบบว่า มีอะไรใหม่เพิ่มมาอย่างเช่นเออหน้าเมนูใหม่จะมีแบบว่าพวกแบบว่าเมนูใหม่แบบว่าดูสวยขึ้นเงี้ยเออก็เพราะว่าไอ้ Lion King อะมันเป็นคน rework ทั้งหมดนะเออ มันก็ไม่ได้เก่งหรอกเว้ยก็แค่สิงโตปัญญาอ่อนคนหนึ่งอะแต่ว่ามันก็ทำแบบได้อะง่ายๆนะแต่ว่าคุณ Lion King เนี่ยก็ได้ rework อะไรมาทั้งเกาะทั้งภาพแบบดูสวยขึ้นเงี้ยคุณ Lion King เขาเป็นคน rework ทั้งหมดเลยนะผู้ชมนะอ่ามาเดี๋ยวรีวิว skill กันดีกว่าเอาผม skill ของมันนะ skill Z ครับผม การปาดอย่างนี้นะต่อไป skill X ครับผมเป็นการบึ้มลูกไฟขนาดยักษ์ออกมาแล้วพุ่งมาไปโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรจะอลังการนะฮะไป skill C ครับผมโอ้โหเป็นการระเบิดนี่โอ้ย skill ไม่โคตรกิน เอฟ พี เอส เลยเหลือห้าสิบโอ้โหสุดยอดอ่าต่อไป skill V ครับผม เป็นการปาลูกไฟโง่ๆไปเลยนะโอเคอย่างต่อไปก็คือโจทาโร่นะมา การต่อยก็เป็นประมาณนี้นี่ skill Z ครับผม การต่อยรัวๆครับโอ้ยโคตรตึง skill X ครับผม สตรอพิงโอ้ย skill C เป็นการต่อยโคตรรัวเฮียโคตรโหดดูดิต่อยโคตรแรงคุณผู้ชมดูดิโอ้โหไม่กอดฮ่าประมาณนี้อ่าเป็นการต่อยนานขึ้นนะต่อไป skill V ครับผมเป็นการอยู่เวลาอ๋อโคตรเท่อะน้องๆเออมาต่อไปผมจะมารีวิวสุคุนะนะผมสุคุนะ วี สองนะผมที่อัปเดตขึ้นมาล่าสุดนี่ก็คือสุคุนะ วี สองนะอ่ะเรารีวิวสุคุนะ วี สองเลยนะผมนะอ่าโอ้ยเฉียบโอ้ยตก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 อ่ะสุคุนะ วี สองอ่ะอ่าอ่าการต่อยประมาณนี้ครับผมอ่ะ skill Z ครับผมเป็นการตัดรัวโอ้โหโคตรตัดแบบตัดรัวจัดอ่ะเออ skill อ่า X ครับผมการตัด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 อยู่นั่นตัดเที่ยงนะ skill X ครับผมเอ้ย skill C ครับผมปล่อยลูกไฟอีกแล้วแล้วก็ระเบิดโอ้ยเฮียอย่างตุดแต่ว่า skill V เป็นการกางอาณาเขต
領域展。
นี่แล้วก็ตัดวงกว้างขนาดนี้ดูโคตรจะโกงซึ่งวิธีการหานะผมก็ยังไม่บอกนะหายังไงนะแต่ว่าใครอยากให้ผมสอนหาก็บอกได้นะผมจะมาทำคลิปแยกให้นะแต่ว่าถ้าไม่มีคนอยากรู้ผมก็ไม่ทำนะเออโอเคครับประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายขอห้าสิบไลค์เหมือนเดิม